الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับ อัดดุรุสุลมุฮิมมะลิอามัติลอุมมะห์ กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง กับ เรื่องราวที่เราได้อธิบาย นะครับ ให้พี่น้องได้เกิดความเข้าใจ อย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับประเภทต่างๆของอัตเตาฮีด อัตเตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟะห์ คือประเภทหนึ่ง ที่เรานั้นจะต้องให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในด้านของคุณลักษณะนามและนามของพระองค์ ซึ่ง คุณลักษณะของพระองค์ อามาลันบิเกาลีฮิตะอาลาเราปฏิบัติ ตามสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกท่านรอซูลได้บอกไว้ในกุรอานในหะดีษของพระองค์ว่า ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงเหมือนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สักสิ่งหนึ่งก็ไม่เหมือน วะฮุวัสซะมีอุลบะซีรพระองค์ทรงได้ยินพระองค์นั้น ทรงเห็น เราในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์เนี่ยเรายึดมั่นเราศรัทธา และเราก็ให้เอกภาพ ให้เตาฮีดใน เรื่องของคุณลักษณะนามของพระองค์นี้ กับพระองค์โดยที่ไม่ได้นำพระองค์นั้นไปเปรียบเทียบกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด การที่เรา ยึดมั่น นะครับ ในสิ่งที่พระองค์ ทรงบอกว่าพระองค์ทรง ไม่เหมือนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จาก บรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง นั่นคือการศรัทธาที่สมบูรณ์ พระองค์ทรงได้ยินพระองค์ทรงเห็น พระองค์ การได้ยินของพระองค์ ไม่เหมือนกับการได้ยินของมนุษย์การเห็นของพระองค์ก็ไม่เหมือนกับการเห็นของมนุษย์ คุณลักษณะของพระองค์เป็นคุณลักษณะเฉพาะ คุณลักษณะของพระองค์เป็นคุณลักษณะที่เรานั้นจะนำไปตัชบีฮ์ ไปเปรียบเทียบ ว่ามันเหมือนสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่ได้ ห้ามในการที่จะเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งสิ่งใดกับ คุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรือนร่างของพระองค์ ลักษณะของพระองค์การกระทำของพระองค์การ เห็นของพระองค์การได้ยินของพระองค์ห้ามในการที่จะไปตัชบีฮ์ เพราะฉะนั้น เตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟาต จะต้องประกอบ อยู่บนเงื่อนไข อยู่บนรุกล ที่ถูกรวมอยู่ใน อายะห์อัลกุรอานและสุเราะห์อัลอิคลาสที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ ในสุเราะห์อัลอิคลาส บ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของพระองค์ที่ไม่มีข้อตำหนิใดๆเลย อัตตันซีฮ์ บิลาตะตีลวัลอิสบาตุบิลาตัมซีล คุณลักษณะที่สมบูรณ์ คุณลักษณะที่ พระองค์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย คือเตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟา คือเงื่อนไขที่มันอยู่ในอัตเตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟา ส่วนคนที่ปฏิเสธ คนที่ไม่เชื่อ คนที่พยายามจะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเหมือนกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนที่บอกว่าพระเจ้าในโลกนี้เนี่ยไม่ใช่มีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนั่นหมายถึงว่าเขาได้ปฏิเสธ ต่อหลักการศรัทธาของเขา ปฏิเสธต่อการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราจะไม่ตั้งคำถามว่า แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่อย่างไร แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นอย่างไร แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะมีคุณลักษณะเหมือนกับสิ่งนั้นไหม เหมือนกับสิ่งนี้ไหม พระองค์ไม่เหมือนอย่าได้เอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ไปเปรียบเทียบกับมัคลุก สิ่งที่ถูกสร้างจะไม่มีวันที่จะเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเด็ดขาด ผู้ที่ นำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเปรียบเทียบกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือว่าให้ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงกับพระองค์เหมือนกับพระองค์ มันคือคำพูดของ ซอลิมูน มันคือคำพูดของผู้ที่ถูก อาธรรมที่เขาไม่ชอบ ในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาปฏิเสธ ต่อการเป็นพระเจ้า ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระเจ้า จะต้องมี หุ้นส่วนมีชะรีก มีคนที่คอยช่วยเหลือมีคนที่คอย นำดุอาไปบอก คนกลุ่มนี้คือคนที่ปฏิเสธอัลอัสมาวัสซิฟะของพระองค์ เพราะฉะนั้น บรรดาผู้รู้ ที่เขาได้แบ่ง เตาฮีด เป็นสองเป็นสามประเภท นะครับ ประเภทอัลรุบูบียะห์ประเภทอัลอูลูฮียะห์ประเภทอัสมาวัสซิฟะห์ สองประเภท นั้น เข้าไปอยู่ใน เตาฮีดอัลรุบูบียะห์ นะครับ สองประเภท อัตเตาฮีดอัลรุบูบียะห์ ที่ถูกรวมอยู่ด้วยกัน นะครับ จากสามประเภทเนี่ย ก็คือเตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟะห์และเตาฮีดอัลรุบูบียะห์เนี่ยถูกรวมกันเป็นหนึ่ง เพราะว่า มันคือการที่บ่าวของพระองค์นั้นจะต้องเชื่อมั่นและยึดมั่น จากหลักฐานของสองประเภทนี้ที่ปรากฏอยู่ใน กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนประเภทอัตตอฮีดุลอูลูฮียะห์ประเภทเดียว คือประเภทที่ บ่าวของพระองค์จะต้องทำการอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงพระองค์เดียว นี่คือความละเอียด นะครับ ของการแบ่ง ประเภทอัตตอฮีดนะครับเมื่อ อิซาอารัฟนาอันนัตตอฮีดยังกอซิมุอิลาซะลาซะติอักซามฟัลยุอลัมอันนะกุลกิสมินมินฮาซิฮิลอักซามอัสซะลาซะดุดดุยันตะฟีอัตตอฮีดบิวูญูดิฮิ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเตาฮีดทั้งสามประเภทได้ถูกแบ่งออกไป เราจะปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดจากเตาฮีดทั้งสามประเภทไม่ได้ ถ้าเราปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดจากเตาฮีดทั้งสามประเภทเท่ากับว่าเราปฏิเสธเตาฮีด นั่นหมายถึงเราไม่มีเตาฮีดเราไม่มีการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น เตาฮีดุรรูบูบียะห์ ความหมายของมันก็คืออิฟรอดัลลอฮ์บิรรูบูบียะติวัลคัลกิวัลริซกวัลอิฮยาวัลมะมาต วัตตัดบีร วัตตัศรุฟฟีฮาซิฮิลกอน เราจะต้องให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างของพระองค์ ในรูบูบียะห์ของพระองค์ ในการให้ริสกีของพระองค์ในการให้เป็นของพระองค์ในการให้ตายของพระองค์ในการบริหารจัดการของพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในจักรวาลนี้ในอาลามีนนี้ขึ้น อยู่ภายใต้อำนาจและพลังของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และใครที่มีความคิดเห็นที่ตรงกันข้ามคือไม่เชื่อในการสร้างของอัลลอฮ์ ไม่เชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกี ไม่เชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นให้ตายไม่เชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคอยเฝ้าดูเราทุกสิ่งทุกอย่างบริหารจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในตัวเราเท่ากับว่าเขานั้นปฏิเสธ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาไม่ยึดมั่นไม่เชื่อมั่น ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเพียงพระองค์เดียวที่เป็นร็อบเป็นพระผู้อภิบาล ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ใจที่เขาจะต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องปฏิเสธ ต่อ มัคลูกอตทั้งหมด ที่ ผู้คนพยายามที่จะยกสิ่งนั้นมาเทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือว่าเขาไม่ได้ให้เตาฮีดที่ เฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เราคุยกันมาถึงเรื่อง อัตเตาฮีด อัลรุบูบียะห์อัตเตาฮีด อัลอูลูฮียะห์เตาฮีดอัลอัสมาวัสซิฟา ทำให้เรานั้นได้รู้ว่า คุณลักษณะต่างๆของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นคุณลักษณะที่สมบูรณ์ เป็นคุณลักษณะที่แตกต่างจาก สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างคือมนุษย์ไม่สามารถที่จะ ตั้งตนเป็นพระเจ้าได้เพราะว่าเขานั้นอ่อนแอไม่เหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ พระองค์คือผู้ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะนามที่สมบูรณ์แบบเหนือสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมา เราจะต้อง ทำอิบาดะห์ เมื่อเรา มั่นคงอยู่กับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรูบูบียะห์และอัสมาวัสซิฟาตการทำอิบาดะห์ของเราที่เป็นหนึ่งในเตาฮีดอัลอูลูฮียะห์ที่จะต้องมอบให้กับพระเจ้าก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะต้องมอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ยังมีหลักฐาน จากอัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกให้เรานั้นได้มั่นคง อยู่กับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในคุณลักษณะของพระองค์ ในรูบูบียะห์ของพระองค์ในอัสมาวะซิฟะห์ของพระองค์ การสร้าง ชั้นฟ้า และแผ่นดิน ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องหมาย ที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง โดยที่บ่าวของพระองค์นั้น เมื่อเขาได้เดินทางไปบนหน้าแผ่นดินแล้วเขาไปเห็น ภูเขาต้นไม้ลำธาร สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เล็กที่สุด เขาสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่ได้ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นจะสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ มนุษย์ทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นทรงสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะให้บ่าวของพระองค์ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ในการสร้างของพระองค์ เพราะฉะนั้น ในคุณลักษณะ ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ปฏิเสธเนี่ย ส่วนมากแล้ว เขาจะเป็นคนที่ไม่รู้เขาจะเป็นคนที่ ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการค้นหาพระเจ้าที่แท้จริง ถ้าหากว่าเขา ให้ความสำคัญกับการค้นหาพระเจ้าที่แท้จริงเนี่ย เขาจะต้องรู้จักมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาจะต้องรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อที่จะให้ประกาศและก็เรียกร้องผู้คนไปสู่การรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่คนกลุ่มนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับความรู้ ไม่ให้ความสำคัญกับการค้นหาพระเจ้าที่แท้จริง เขาจึงไม่รู้จักอัลลอฮ์ เขาจึงไม่รู้จักว่า มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือบุคคลเดียวที่นำสัจธรรมนำแสงสว่างต่างๆเหล่านี้มาให้กับพวกเขา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่จะยกให้เห็น นะครับว่า คุณลักษณะ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สมบูรณ์ที่พวกเขานั้นได้ปฏิเสธ และบั้นปลายของผู้ที่ปฏิเสธนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้พวกเขานั้นเป็นผู้ที่ขาดทุน ทั้งในดุนยาแล้วก็ขาดทุนทั้งใน โลกแห่งอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า วะลากินซอนันตุมอันนัลลอฮะลายะละมุกะซีรัมมิมมาตะมะลูน พวกเขา มีความคิด ที่ไม่เหมือนกับ ความคิดของคนโดยทั่วไป คือกลุ่มชนที่ ปฏิเสธกลุ่มชนที่ไม่ได้ศรัทธา นะครับ พวกเขาคิดว่า แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ลายะละมุกะซีรัน มิมมาตะมะลูน อัลลอฮ์ไม่ได้รู้ไปมากกว่าพวกเขา พวกเขานั้นรู้มากกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคุณลักษณะของผู้ที่ซอเลม ผู้ที่ปฏิเสธตัวของเขาถูกสร้างมาจากอัลลอฮ์ แต่ตัวของเขาก็ยัง มีคุณลักษณะแห่งความตะกับบร อวดอ้างความรู้มากกว่าความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากกว่าความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซาลิกุม ซอนนุกุมุลลซี ซอนันตุมบิร็อบบิกุม อัรดากุมวะอัศบะฮตุมมินัลคอซิรีน ซึ่งการอวดอ้าง ความรู้โดยเขาคิดว่าเนี่ยเขาจะใช้คำว่า <coughs> ขออภัยครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่าจะ รู้น้อยกว่าพวกเราเพราะว่าพวกเราเนี่ยสร้างหุ่นยนต์ได้ พวกเราสร้าง สิ่งที่มนุษย์หลายคนไม่สามารถที่จะคิดได้พวกเราไปอยู่บนดวงจันทร์ได้พวกเราเดินทางไกลด้วยกับเครื่องบินได้คิดค้นเครื่องบินคิดค้นยานพาหนะ ที่มีความเร็วที่มีความ สวยงาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไม่ได้หรอกแบบนี้ ทั้งที่ตัวของเขาไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าตัวของเขานั้นถูกสร้างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้สติปัญญากับเขา พวกเขาไม่รู้ พวกเขาคิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่มีความสามารถ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้คนกลุ่มนี้ เป็นผู้ที่ขาดทุน เป็นผู้ที่ขาดทุนทั้งในโลกดุนยา เป็นผู้ที่ขาดทุน ทั้งในโลกแห่งอาคิเราะห์ ฟะอียัสบิรูฟันนารุมัสวาละฮุม หากว่า พวกเขาทั้งหลายมีความอดทน ต่อไฟนรกซึ่งจะเป็นสถานที่พำนักของพวกเขาได้เนี่ย ก็ให้พวกเขาคิดแบบนี้ไปเถอะ คิดไปเลย คิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้คิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รู้ คุณลักษณะของคนกลุ่มนี้คือบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รู้ พวกเขาน่ะรู้มากกว่า ฟะอียัสตะติบู ฟะมาละฮุม มินัลมุอ์ตะบีน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับผู้ที่ปฏิเสธ ผู้ที่ บอกว่าคุณลักษณะ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบกพร่อง เขารู้มากกว่านั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้น้อยกว่าแสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบกพร่องในสิ่งที่พระองค์ทรงรู้ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า เขาขาดทุนอย่างแน่นอนในนรก นะครับคือสถานที่พำนักของเขาที่พวกเขานั้นจะต้องไปอยู่นี่คือโทษของผู้ที่บอกว่าตัวเองนั้นรู้มากกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือ อุกูบาตอัลวากิอะห์อะลาฮาอุลาอิ นี่คือบทลงโทษที่พวกเขาจะได้รับ กับความคิดของเขาที่ เขาบอกว่าเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ การสงสัย ในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้เรานั้นยึดมั่นเชื่อมั่นและศรัทธา ถือเป็นการ กระทำให้ตัวของเขาเกิดความขาดทุน และในโลกแห่งอาคิเราะห์เขาก็จะต้องถูกพิพากษาถูกสอบสวนถูกลงโทษ เพราะเขาปฏิเสธ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุมยักฟุรูนบิรเราะห์มาน ปฏิเสธต่อความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเขา แค่เพียงเขาได้เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เมตตาเขาแล้ว แต่เขาไม่ได้รู้ตัวของเขาเองเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเขา เขานึกว่าเขานั้นอยู่ได้ด้วยกับตัวของเขาเอง โดยที่ปฏิเสธการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธการช่วยเหลือจากใครต่อใคร ฉันอยู่ได้ นั่นคือการปฏิเสธ ต่ออัลเราะห์มาน ปฏิเสธ ต่อความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเขา ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งที่เรานั้นจะคิดแล้วก็มโน ออกมาไม่ได้นะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นผู้ที่ ทำให้คุณลักษณะของพระองค์นั้นเกิดความ สมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างที่อยู่ในซูเราะห์อัลอิคลาสนะครับพระองค์ทรง ไม่ได้เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับพระองค์ไม่ ได้ เกิด ขึ้นมาจากสิ่งใดแล้วก็ไม่ได้ให้กำเนิดใครนะครับไม่ถูกเกิดแล้วก็ไม่ได้ให้กำเนิดนะครับแล้วก็ในซูเราะห์มัรยัมเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้บอกไว้เกี่ยวกับ สิฟัตของพระองค์ นะครับ ว่าพระองค์นั้น ไม่ได้ทำให้ใครได้มีลูก วะกอลุตตะคอซัรเราะห์มานุวะลาดา นะครับโดยที่พวกเขานั้นกล่าวอ้างว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กำเนิดลูกขึ้นมานะครับอายะห์กุรอานก็มาปฏิเสธนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอายะห์นะครับที่บ่งบอกถึงคุณลักษณะของพระองค์ที่ มนุษย์พยายามที่จะยัดเยียดให้กับพระองค์ว่าเป็นผู้ที่ ให้กำเนิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาหรือว่าให้กำเนิดบุตรหลานขึ้นมานะครับนี่คืออัดดุรุสุลมุฮิมมะห์ลิอามัติลอุมมะห์นะครับบทเรียนอันทรงคุณค่านะครับที่พี่น้องสามารถจะติดตามได้จาก ช่วงรายการนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน